ตัวไหนครับ
ครับ พงษ์ศิริ สจ.วิชิตแปดริ้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยยี่สิบสี่ครึ่งครับ
อ่าเป็นไงมาสอบเกินไป
เกินไป
จุดสี่นะ
จุด จุดสี่แล้วก็เยี่ยวไปก็เหลือจุดหนึ่งครับ
ก็ เออ ก็สบายสบายนะคุมมากี่โลร้อยยี่สิบสี่ครึ่งตอนนี้
ครับ ก็สี่ห้าโลแล้ว
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
ก็ที่ระยองครับ
อ่าติดคุณมะกูบังกูซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ก็มีน้องจรวดศึกครับแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ปรับต่อเนื่องเลยเนาะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนนะ
ที่นี่แหละครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะคะแนน
ชนะ
วิลาดิน
พี่บิลาดินมาเออก็วันนั้นชนะไง
ก็ฝีมือครับ
ครบเครื่องเหมือนเดิมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
อ่า เพชรไทยแลนด์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ก็ต่างศึกต่างสายเลยเขาได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็ได้แล้ว
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ฝีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เตะ ก็ไปเรื่อยๆครับ
อืมเดี๋ยวค่อยดูจังหวะเอาเนาะ
ดูจังหวะเอา
เออแต่ถ้าไปไปเขามาจับในทำไงดีอะ
ครับ ก็ผลักออกครับ
เออก็ไม่อยู่นิ่งเลยเนาะ
ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยครบเครื่องครับ
อ่าถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
ชกมวยทั้งหมดนี้
อ่า ร้อยสองร้อยครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับนะครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า
ร้อยยี่สิบสี่ครึ่งนะเป็นไงมาชั่งผ่านไหมครั้งแรก
ก็ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย
ก็ไม่เยอะครับมันสามสี่โลครับ
อ่าสบายๆเลยเนาะปกติชกต่ำสุดนี่เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองนะวันนี้ร้อยยี่สิบสี่ครึ่งเจอกับ
อ่าพี่พงศิริครับ
อ่าเคยเจอพี่เขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ก็เคยเห็นพี่เขาชกอยู่ครับ
เป็นไงฟอร์มเขาเป็น
มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
เออทรงบู๊เลยแล้วเขานอกจากมวยบู๊แล้วดูแล้วน่าจะมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างเนี่ย
ก็เห็นหลายอย่างอยู่ครับ
เออคิดว่าพรุ่งนี้ก็เตรียมมาแล้ว
ครับผม
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
นอนวัดยิมครับ
มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้วนะ
หลายไฟต์ครับ
หลายไฟต์แล้วนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่ใช่ไหม
ครับก่อนครับ
เออก็เรียนเสร็จก็
เรียนจบก็มาอยู่เนี่ย
มาอยู่นี่เลยนะผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้เนี่ย
ก็มีสมิงเดชเพชรอนุวัฒน์สั่งฟ้าครับ
เอาก็เอาตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
เก็บตัวมากี่วันเนี่ยจากไฟต์ที่แล้ว
ก็สองสามอาทิตย์อะ
ครับผมแล้วล่าสุดเจอใครไว้
เจอกับเพชรสีทองครับ
อ่าที่ไหนครับ
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตนะเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะมาเขาวันนั้นเขามาแทนใช่ไหม
แทนทั้งคู่ครับ
เออแทนทั้งคู่เลยเออลืมไปแล้วเราซ้อมรออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ผมซ้อมตลอดอยู่แล้ว
ก็เลยดูแข็งแรงกว่า <laughs> เออว่าพอดีรายการพอดีเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วเคยชกที่นี่ยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอแล้วตอนเที่ยงไม่ได้ชกนานยังเนี่ย
ก็ชกช่องเจ็ดเมื่อปีที่แล้ว
เอาโหก็ไม่ค่อยได้ชกกลางวันเท่าไหร่อย่างนี้มีปัญหาไหมเนี่ย
ครับครับ ก็เปลี่ยนเวลาซ้อมเอาครับอ่า
อ่าก็เตรียมตัวพอรู้รายการก็เปลี่ยนเวลาซ้อมเลยอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ น่าจะไม่มีครับ
เดินจับในได้เหมือนเดิม
ครับผม
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบสี่ปีครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ก็ประมาณหกสิบหกสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เดินได้ถอยเป็นครับพี่
อ่า ก็ครบเครื่องนะอ่าซ้ายหรือขวา
ใช่ครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเก้า
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
หลักร้อยครับ ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพรุ่งนี้เต็มที่ครับ
ขอบ ขอบคุณครับ